แนวกินหรูหราปานใดก็สู้แนวกินเก่าๆของอีพ่ออีแม่เฮาบ่ได้ดอก แนวกินตามธรรมชาติหลายอย่างหลายแนว เพิ่นก็หามาเฮ็ดมาปรุงให้กินได้หลายเมนู อาหารเลิศหรูระดับขึ้นห้างส่งข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศ สุดท้ายมันก็ยังสู้แนวกินบ้านๆแนวกินเก่าก่อนที่เพิ่นพากินบ่ได้จักเทื่อ แนวกินของบ้านเฮามันมีอยู่ซุหม่องซุบ่อน สิขึ้นเขาลงห้วยในป่าในทงไร่ทงนา ไทบ้านก็หามาอยากมากินกันได้ทุกฤดูกาล ยามงานบุญงานรับแขกเพิ่นก็พากันเฮ็ดแนวกินบ้านเฮาต้อนรับพี่รับน้อง แนวกินบ้านๆหลายอย่างกลายเป็นเมนูร้านอาหาร แฮ่งร่วมกันกินแฮ่งแซ่บหลาย แนวกินหลายอย่างก็กลายเป็นแนวกินโฮมคนเอิ้นหมู่เอิ้นพวกมากิน แนวกินหลากหลายอย่างกลายเป็นหน้าตาภาพแทนวิถีชีวิตของไทบ้านเฮา เป็นภาพแทนความทรงจำในวัยเด็ก บ่ว่าเวลาสิผ่านไปโดนปานใด เฮาก็บ่เคยลืม มักคนละอย่างต่างคนละพื้นที่ กินไผกินมัน มักไผมักมัน แต่ผมเชื่อว่าแต่ละคนกินแนวกินตามพื้นเพถิ่นฐาน แซ่บคนละแบบ เฮ็ดกันคนละวิธี ปรุงแตกต่างกัน บ่งบอกรสชาติประจำถิ่น กินแซ่บของไผของมัน ภาคเหนือเฮ็ดกินแบบนั้น ภาคใต้เฮ็ดกินแบบนี้ ภาคกลางตะวันออกกินต่างกัน เฮากินนำกันได้ซุอย่าง แต่สุดท้ายสิเป็นคนทางใดก็แล้วแต่ เฮาบ่เคยลืมแนวกินอีพ่ออีแม่ที่เฮ็ดให้กิน